สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลาย ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 เปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งดาบจะเตือนให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ระวังในเรื่องของปัญหาในการทำงานที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ มีทั้งปัญหาที่มาจากเรื่องงาน และปัญหาที่มาจากเรื่องคนนะครับ โดยเฉพาะปัญหาที่มาจากเรื่องคน จะต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การมีปัญหากับผู้คนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วย รวมถึงการมีปัญหากับหัวหน้างาน โดยเฉพาะถ้าหัวหน้างานเป็นสุภาพสตรีต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีปัญหากับพวกเขาเหล่านั้นได้ ทำให้การทำงานนั้นติดขัด ทำให้การทำงานนั้นสะดุด ไม่ราบรื่นก็เป็นได้เช่นกัน ต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่จัสติกจะเตือนให้ระวังว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น อาจจะต้องเผชิญกับความยุ่งยากบางอย่าง หรือว่าปัญหาบางอย่าง หรือว่าการจับงานสองงานต้องทำงานสองอย่างทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ก็จะต้องรอบคอบให้มากนะครับ ละเอียดให้มากในเรื่องของการทำงาน ไม่อย่างนั้นความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ และความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ อาจจะนำพาไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่า ก็เป็นได้เช่นกัน ต้องระวังและต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงาน การทำสิ่งต่างๆ ให้ดีนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆก็อาจจะมีปัญหาที่ต้องเผชิญบ้าง มีปัญหาที่ต้องแก้ไขต้องจัดการบ้าง มีเรื่องที่อาจจะต้องให้กังวลใจบ้าง แต่ขอเพียงแต่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีสติในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ มีสติในการที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา แล้วคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับ เอาใจช่วยนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ วัน 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้จะต้องจ่ายเงินออกไป การเงินไหลออกนะครับ มีเหตุให้จะต้องเสียเงินเสียทอง มีเรื่องให้ต้องใช้เงิน บางคนมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะถึงขนาดที่ว่าต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ก็เป็นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันต้องระวังให้ดี ระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้นะครับไพ่9ดาบจะเตือนให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ระวังในเรื่องของการเงินที่มีเกณฑ์จะติดขัด การเงินที่มีเกณฑ์จะมีปัญหา การเงินที่ไม่คล่องตัวนักในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินไม่ค่อยดีนัก บางคนมีเหตุให้ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีเหตุให้นะครับ จะต้อง หยิบยืมเงินผู้อื่นก็เป็นได้เช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ การเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่การเงินไหลออก มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็มักจะใช้หมด ไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ เพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังให้ดีครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลาย ในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับ แนะนำว่าเว้นได้เว้นไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่อดใจไม่ไหวอดใจไม่อยู่อยากจะเสี่ยงโชค ก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรแล้วกันนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำก็ เว้นได้เว้นไปก่อนจะดีกว่านะครับในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างวัน 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นดูไม่ค่อยดีนักนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ไพ่3ดาบจะเตือนให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นต้องระวังว่ามีเกณฑ์จะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับมีเหตุให้ต้องเผชิญความทุกข์ใจในช่วง 1 จนถึง 10 มิถุนายน 2565 นี้ก็เป็นได้ไพ่ราชินีแห่งดาบจะเตือนให้ระวังปัญหาความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักหรือว่าปัญหาระหว่างคุณกับคนในครอบครัวของคนรักก็เป็นได้เช่นกันโดยเฉพาะถ้าคนในครอบครัวเป็นสุภาพสตรีไม่ว่าจะเป็นแม่น้องสาวพี่สาวให้ระวังให้ดีระวังคุณมีเกณฑ์จะมีปัญหากับพวกเขาเหล่านั้นได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในดวงชะตา ความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนการพบเจอกับคู่แข่งการพบเจอคนมาชอบพอคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่ระวังปัญหามือที่3ก็เป็นได้เช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งการมีเหตุให้ต้องทะเลาะกันการมีเหตุให้ต่างฝ่ายต่างมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้และจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นปัญหามือที่3รักสามเศร้าความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนทับซ้อนมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ใครนั้นเดินเข้ามาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองที่เข้าไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันต้องระวังปัญหารักสามเศร้าให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในช่วง1จนถึง10มิถุนายน 2565 นี้ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่หากคิดจะรักใครชอบใครก็มักจะมีเกณฑ์ให้ต้องผิดหวังต้องเสียใจและระวังการไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันในช่วง1จนถึง10มิถุนายน 2565 นี้ด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง1จนถึง10มิถุนายน 2565 นี้ผ่านพ้นไปประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงเอาใจช่วยให้คุณนั้นก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยสติและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับขอให้พบความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันครับวันนี้สวัสดีครับ